สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องพง ดี ไอ วาย วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาฝาถังน้ำมัน ของ Chevrolet Cruze ปิดไม่สนิทแบบนี้ ตอนนี้เราล็อกมันเรียบร้อยแล้ว แต่มันปิดไม่สนิท เพราะว่ามันเสียนั่นเอง บางคันนะ บางคันก็เป็น บางคันก็ไม่เป็น แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหานี้ วิธีแก้ง่ายๆก็คือ ให้เรากดรีโมทล็อกพร้อมกับ ดันฝาถังเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยครับ แต่เมื่อเราปลดล็อกเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเด้งออกมา ซึ่งตามปกติมันจะไม่เด้งนะ เราต้องใช้มือกดเพื่อที่จะเติมน้ำมันมันถึงจะเด้งออกมา ให้เรา นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนถ้าไม่อยากซ่อมเสียเงิน สามารถทำได้โดยที่เวลาเราล็อกรถก็สามารถกดลงไป เรียบร้อยครับ อันนี้ฝาก็ปิดสนิท ปกติ ใช้ไปก่อน ถ้าชอบฝากกดติดตามครับ ช่องพง ดี ไอ วาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ